ดูดวงชาวราศีพิจิก ดวงชะตาเปิดแล้ว ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา ดวงเศรษฐีมาแล้ว อดทนมานาน อดทนอดกลั้นกับคน ที่มีเล่ห์เหลี่ยม ชิงไหวชิงพริบ แล้วก็ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ความฮึกเหิมมาประหยองบังเกิด แทบจะทนไม่ไหวกับโชคชะตา ท่านจะยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนา และได้ค้นพบกับอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นโชคชะตาเศรษฐีของท่านกำลังจะมา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอทำนายว่า โชคชะตาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาท่านจะได้รับทรัพย์รวยโชค ได้มีข่าวดี มีการจัดแจงตามแบบแผนประเพณี และจะร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใดแบบก้าวกระโดด โชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ดี เหมือนมีอะไรบางอย่างมีดดาบมาล้อมรอบ แต่ก็เอาไม่อยู่ ท่านจะได้ปรับปรุงแก้ไข และจะได้มีโชคลาภ ได้มีสิ่งดีๆ ในหัวคิดแต่เรื่องเงิน ในมือจับเงินไว้ นะครับ ในเท้าเหยียบเงินมุ่งตรงไปข้างหน้า มองการไกลถึงอนาคต ปรับปรุงแก้ไขเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง วนเวียนกับปัญหาต่างๆ รู้สึกย่ำแย่ แต่ครอบครัวกลับได้ความแช่มชื่นไป ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับ การจัดแจงตามแบบแผนประเพณี การมองการไกลถึงอนาคต การลื่นเริงสังสรรค์ ข่าวดีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนามาสู่ตัวท่าน ท่านจะยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี และท่านจะได้เป็นที่หนึ่งนะครับ อะไรบางอย่างที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชู จะเป็นอุปสรรคเพียงแค่เล็กๆน้อยๆ และท่านก็ได้ผ่านพ้นไป เป็นไปได้ด้วยดี เงินทองไหลมาเทมาประสมเร็จ การจินตนาการภาพ ยศ ตำแหน่ง หน้าที่ การงานการเงิน ผู้คนเยอะแยะมากมาย นะปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา แปรเปลี่ยนผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี การตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวห้าวหาญนอนไม่หลับกระวนกระวาย กระสับกระส่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเศรษฐีแห่งโชค เงินทองไหลมาเทมา การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดในครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ท่านจะได้ส่องแสงสว่างและได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ ข่าวดีมาจากแดนไกลมาบอกข่าวถึงเรื่องราวต่างๆ การประหัตประหารศัตรูหมู่มาร แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา แปรเปลี่ยนผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย การริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยการประดิษฐ์ประดอย ทางเลือกเลือกตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินความรัก ท่านจะได้ค้นพบได้พบเจอกับอะไรบางอย่าง ความแช่มชื่นการประดิษฐ์ประดอยในครั้งนี้จะมีการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเพทุบาย แต่ยังไงท่านก็จะได้รับโอกาสดีๆได้รับถ้วยทอง เงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลง ถ้ารู้สึกอยากจะหลบหลีกปิดกั้นตัวเองออกไปสถานที่ต่างๆ เงินทองของท่านไหลมาเทมาประสมเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆกำลังจะเปลี่ยนแปลงแปรผันไป เพราะว่าท่านอดทนมานาน เจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า ท่านจงมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่าท้อถอย หลบหลีกซ่อนเร้นกับทุกสิ่งอย่างจะเกิดความคล่องตัว เงินทองจะไหลมาเทมาประสมเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมาย ความเร่าร้อนจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เพราะฉะนั้นท่านจะทำอะไรก็รีบทำเลยครับ อย่ารอช้า ดวงชะตาเศรษฐี การริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตรับทรัพย์ ขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ ถูกใจกด Super Thanks ให้ทิปทางช่องได้ สวัสดีครับ